สวัสดีครับผมหมออุ๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศน้ำเชื้อที่ดีและแข็งแรงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมีบุตร วันนี้หมอมีเคล็ดลับดีๆในการที่จะทำให้น้ำเชื้อดีและแข็งแรง ปกติเรารู้อยู่แล้วว่าในตรงหัวสเปิร์มจะมีการ บรรจุของสารพันธุกรรมหรือว่า DNA การที่มีการแตกหักของ DNA เกิดจากภาวะที่มี oxidative stress ที่ค่อนข้างเยอะ เช่น การสูบบุหรี่ดื่มสุรา หรือว่า มลภาวะทางอากาศก็จะทำให้เกิดการแตกหักของ DNA ได้ ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้สเปิร์มของเราดีก็คือ 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2. อย่าให้น้ำหนักเกินหรือว่าอ้วน เพราะการที่มีภาวะอ้วนจะทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลง และก็ทำให้สเปิร์มผิดปกติได้ 3. หลีกเลี่ยงสภาวะที่มีภาวะ oxidative stress ค่อนข้างเยอะ เช่น หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา การใช้พวกสารเสพติดทั้งหลาย และหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีพวกมลพิษทางอากาศที่เยอะๆ เช่น PM 2.5 4. การที่ฝ่ายชายมีพวกเส้นเลือดขอดที่อัณฑะ ถ้าสมมุติว่าเราพบว่ามีการผ่าตัดก็จะช่วยลดได้ และสุดท้าย การใช้พวก anti oxidation ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน E folic acid zinc หรือว่าสังกะสีจะช่วยทำให้ น้ำเชื้อหรือว่าสเปิร์มดีขึ้นได้ เราจะเห็นว่าการที่น้ำเชื้อจะดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราเองครับผม